มาดูงูกินกบครับ น่าจะเป็นงูสิง ดูใกล้ๆ สองเมตรตรงนี้เอง แต่ว่าเขาไม่มีความสะทกสะท้านที่จะหวั่นเกรง เกรงกลัวคนแม้แต่เล็กน้อย หรือว่ามองไม่เห็น กำลังกลืนลงคอครับ
มาก็อยากจะกินแต่วันนี้เป็นวันพระ วันศีลใหญ่
เออวันนี้วันพระ ก็เลยไม่สนใจที่จะ ทำร้ายเขา ในเมื่อเขา ขาดแคลนอาหารก็เออ กินไปกบ เห็นหรือยัง เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้หัวเขาโผล่มาแล้ว กำลัง
เขมือบ
เขมือบกบตัวเบลอเลยครับเนี่ย เข้าท้อง เดี๋ยวจะดูตอนที่ มันเข้าไปก่อน ต้องใช้ซูมครับ มือนิ่ง ไม่พอ